ครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้เราก็มา ทำการ ยกยอดของฮาโวเทียนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงล่มไปเนาะ ผมเลี้ยงล่มไปมัน มัน มันก็เลยเอ่อ ยืดครับ ยืดแล้วผมคิดว่า อืม มายกยอดกัน ดีกว่า จะได้เอาไอ้ตัวข้างบนนี้ไปปลูกใหม่ ครับ ตัวนี้จะเป็นฮาโวเทียไฮบริดนะครับผม จะเป็นไฮบริดเนาะ ทำการยกยอดกัน อุปกรณ์นะครับ นี่ ก็มีด้าย มีด้ายนะครับ แล้วก็ ยาเร่งรากแบบผง เนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ครับ แล้วก็ตัดด้ายมาเนาะ ตัดด้ายมาก็วัดให้มันรอบต้นได้นะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไป เราก็ เอาด้าย เข้าไปพันรอบ เอ่อ เข้าไปโคนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง เอาตรงนี้ นี่นะครับ อืม พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ ค่อยๆดึงนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ยกครับ เนี่ยครับ ใบมีดก็เอออ่าเส้นด้ายก็จะทำ จะทำหน้าที่แทนใบมีดนะครับ อ่า พวกใบนี้เราก็ อ่า ก็ เอาไปชำน่าจะได้อยู่มั้ง ก็ลองเอาไปชำดูครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็จะได้แผลแบบนี้ ครับ แล้วก็รอให้แผลแห้งนะครับ ระวังอย่าให้โดนน้ำนะครับ แล้วหน่อ แล้วหน่อของ ฮาโวเทียนะครับ ก็ จะแตกออกเป็นรอบๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แล้วก็ส่วน ส่วนบน ส่วนบนเราก็เอาไปชำต่อนะครับ ชำล่อรากเนาะ นี่ แล้ว อ่า ตัว ตัวนี้ แล้วก็ รอมันแตกหน่อเนาะ ออกหน่อแล้วเราก็ค่อยแยกนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ทำจำนวนเพิ่มจำนวนฮาโวเทีย อีกแบบหนึ่งนะครับ นอกจากการแยกหน่อเนาะ คือการยกยอดนะครับ โอเคครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับ อุปกรณ์ไม่ยากเลยครับ มีแค่ มีแค่เส้นด้ายเส้นเดียวนะครับ ก็สามารถทำได้เลยครับ ง่าย ง่ายครับผม โอเคนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับผม อันนี้เราก็ นี่ลืมไปครับ ลืมไป แล้วก็เอา ยาเร่งรากครับ ป้ายยาเร่งราก ยาเร่งรากแบบผง นี่ครับ เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสเลย แผลนี้เรียบเลยนะครับ แล้วก็เอายา ป้าย ยา เลี้ยงรากแบบผงป้ายลงไป โอเคครับ อันนี้เราก็เอาไปชำ เรียกรากต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปดีๆจาก My Mind Garden นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ